กำลังเรื่อง
วันนี้ฉลามเล่นอะไรอยู่ครับผม
เรื่องปลาข้าคือค่ะ
เล่นอะไรนะ เล่นปราสาทอ๋อฉลามจะสร้างปราสาทเหรอครับ
ค่ะ
ใช่วันนี้เรามีทราย วิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับผมแล้ววันนี้ฉลามจะสร้างปราสาทอะไรอ่ะสร้างกี่หลังลูก เดี๋ยวแล้วไอ้ที่มาจอดกันอยู่เนี่ย monster truck อะเอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาแห้งแบบนี้ครับ
เอา monster truck เขาเล่นกันแบบนี้เหรอ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเด็กได้ดีกา
โอ้พ่อก็นึกว่าจะมาทำเนิน jump ให้ monster truck มองหน้านี่คือฉลามทำร่วงลงไปใช่ไหม เล่นบนโต๊ะสิครับ ไหนทำปราสาทยังไงได้ยัง เนี่ยเหรอปราสาทหลาม
ให้นี่เป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อทำเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ
อยู่พวกลูกออกมา
งูคอกลูกออกมาเป็นแบบนั้นเหรอ
ให้มันเป็น เหลี่ยมเหลี่ยม
นี่ฉลามทำงูยักษ์ไหนงูยักษ์อ่ะ
นี่ครับ
นี่งูยักษ์เหรอ แล้วพ่อเอา monster truck ไปจำได้ไหม
ได้ครับทำของปลอม้
วู จำเลยจำ
มาดีได้
ได้ไหมตัวนั้นจำได้ไหม
ได้
อ้าว อ้าว เกอ <laughs> แมงวันตอมหน้า นี่พบกับ ปิรันนา
แล้วใครแยกก็นี่
นั่นใครครับ
ว่า
Fire Shark
ตาบ้า
โอ้โหกระโดดจับแบบนั้นเลยนะ
พ่อพังเลย
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสร้างเนินจำใหม่ได้ โอ้ปิรันย่าจะขึ้นเนินจำแล้วนะ
หางก็ขึ้นน้องกับป้า
โอ้
หาง ก็ขึ้นน้องกับ มามา
โอ้นี่ไฟอารามมาแล้วไฟอารามขึ้นเนินจำด้วยได้ไหม
ได้อีกคำนึงอ่ะ
อีกคันหนึ่งคือคันไหนอ่ะ
ก็เป็นคำนี้นายอ่ะ
เออไฟอารามมันมีสองคันแล้วหายไปไหนคันหนึ่งอ่ะ โอ้
มันกูในห้อง
มีอ่ะในห้องพ่อไม่เห็นเลยเอานะจะไปแล้วนะ
เอาเดี๋ยวบ้าง
บึนบึนบึน ว้าว
ฮะ น้องก็บ้าว่ะ
โอ้ นี่กลายเป็นกองซากปรักหักพังของ monster truck เลยนะ
มาเลย
ฉันคือใคร
ผมก็ครับ
ฉันคือ monster truck เหรอ โอ้จะตีลังกาเหรอครับ เอาใหม่สิไหนทำไงตีลังกาไง <laughs> เอาคันไหนง่ายกว่ากันคันนี้ไหม นี่กดตรงนี้นะ โอ้หมุนติ้วๆเลย
พ่อเอา
โอ้เย่
พ่อ
ทำเลยโอ้
พ่อเอาตรงไหน
นี่เอา snake bite ไหม
เรียกไป
นี่แล้วกดตรงนี้นี่กดตรงนี้นี่ <laughs>
อันนี้ง่ายกว่า
อันนั้นง่ายกว่าเหรออันนั้นมันมีบันไดเหรอ
อ่ะ ใช่ เอ๊ะทำไมไม่ได้
อ๋อทำแบบนี้ได้เลยครับ
พ่ออยู่ครับ
ครับดูอยู่เลยครับไหนทำไงครับ อะไรกระเด็นไปอ่ะ ใช่เหรอบิ๊กฟุตเหรอบิ๊กฟุตกระเด็นไปเหรอเมื่อกี้บิ๊กฟุตเหรอ อืม
พ่อดูนะ
ครับพ่อดูอยู่เลย
ปาก
โอเคทำงั้นนะ
นะ
นี่หลามดูนะ
ดูนะ ดูนะ
พ่อดูอยู่ครับไฟอารามทำอะไรครับ ไฟอารามวิ่งหนีเหรอ วุ่น
พ่อด
จำแล้ว
ู
โอ้พลิกคว่ำไปเลยนะโอ้ no
โอ้ก็แก้วโอ้ย
เฮ้ย วุ่นจะขึ้นเมืองจำแล้ว
พ่อดูนะ
ครับโอเค สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาดีกา